ชุมทางดาวทอง
ไอ ดี หนึ่งสอง กิ๊บสัน รังสรรค์ดีรักษาหนุ่มน้อยนักเรียนจากอุดรธานีตั้งใจเดินทางมาเพื่อการประกวดครั้งนี้โดยเฉพาะ
ยังไงถ้าชอบผมชอบเสียงผมก็ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับผม ไอ ดี สิบสองนะครับผมขอบคุณครับ
กิ๊บสันมาจากจังหวัดอะไรคะ
จากจังหวัดอุดรธานีครับ
อืมอุดรนู่นเลยนี่คือเดินเดินทางมาจากอุดรเลยเหรอ
อายุสิบหกปี
สิบหกปีครับ
ยังเรียนหนังสืออยู่ป่ะครับ
เรียนอยู่ครับ
โรงเรียน
บ้านดงวิทยาครับ
เพื่อนๆรู้ไหมว่าเรามาสมัครเนี่ย
รู้ครับ
แล้วเราเข้ารอบมาถึงตอนนี้เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็ดีใจด้วยครับเขาก็ให้กำลังใจครับ
พ่อแม่เขาไม่ห้ามแกเลยเหรอเขาปล่อย
พ่อแม่ใคร
ไม่ห้ามเลย
จะห้ามอะไรเขามาร้องเพลง
เขาต้องสนับสนุน
เออไม่ได้มาขายยาเสพติดป๋า
โอเคโอเค
มาร้องเพลง
วันนี้กิ๊บสันกิ๊บสันจะร้องเพลงอะไรครับ
จากไปอย่างสงบครับ
จากไปอย่างสงบเพลงนี้ขอมอบให้กับป๋าเทพพูดไปเลย
ขอมอบให้กับป๋าเทพครับ
โอเคโอเคใช่ฮะเดี๋ยวพูดตามอา
พิเศษ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยกูจะ
ต่อไปนี้
ต่อไปนี้
ผมจะร้องเพลง
ผมจะร้องเพลง
จากไปอย่างสงบ
จากไปอย่างสงบ
ขอมอบให้กับ
ขอมอบให้กับ
ป๋าเทพ
ป๋าเทพ
เดี๋ยวเราไปฟังจากไปอย่างสงบจากน้องกิ๊บสันกันเลย
ก็ขังตัวเองไว้ในห้องเล็กๆเพื่อดับจิตใจที่ร้อนรน แต่ยังบ่พ้นวกวนเรื่องเก่า ในวันที่เจ้ากับเขาเฮ็ดอายไว้ มันเร็วเกินไปที่ต้องจากแต่บ่อาจเหลือความหักของคนเลวร ดึงจนดวงเจ้ายังทิ่มไป ได้แต่เลี้ยวมองเมื่อเจ้าจากหักเขาไปอย่างสงบ เมื่อเจ้าได้พบความหักครั้งใหม่กับคนที่ดีพอ ทิ่มไว้แค่คำว่าจบสิบ่อาจลงจากใจ ที่จำยอมถึงบ่พร้อมสิยอมเจ็บที่เสียเจ้า ไป บอกใจเจ้าของไว้ว่าเจ้าไปบอกลำ หลับยังฝืนสะอื้นยามนอนถือความหักยังร้อนคิดเห็นตอนที่สองเฮาในวันที่เจ้ากับเขาเฮ็ดอายไว้ มันเร็วเกินไปที่ต้องจากแต่บ่อาจเหลือความหักของคนเลวร ดึงจนดวงเจ้ายังทิ่มไป ได้แต่ เลี้ยวมองเมื่อเจ้าจากฮักเข้าไปอย่างสงบ เมื่อเจ้าได้พบความฮักครั้งใหม่กับคนที่ดีพร้อม ทิมไว้แค่คำว่าจบสิบ่อาจลงจากใจ ที่จำยอมถึงบ่พอสิยอมเจ็บ
หายตื่นเต้นยังโก่งกันเลยทีเดียว
เออไม่นึกเลยไม่นึกเลยว่าหูลี่จะร้องได้ขนาดนี้ นะไม่น่าเชื่อหรอกว่าคนหูลี่ลี่จะร้องได้ดีถึงขนาดนี้
โอ้ยป่าก็เจอแล้วอ่ะคนหู
เอาอาจารย์ละ
เป็นยังไงบ้าง
ต้นทุนดีฮะต้นทุนดีเสียงดีครับ แต่ว่ายัง control melody ไม่ค่อยได้นะครับ อาจจะกำลังไม่พอหรือว่าอดนอนเดินทางมาไกลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
มีแผลอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับ มันก็จะเป็นบทเรียนสำหรับกิฟสันในเวทีต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
กิฟสันครับออชอบเนื้อเสียงครับ แล้วก็คิดว่าน้องสามารถพัฒนาไปได้อีกครับ ทีนี้วันวันนี้เห็นเรื่องเรื่องการใช้ไม้นิดนึงครับ พอดีเวลาร้องแล้วเอาไม้ออกห่าง เสียงมันก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
อายุเท่านี้นะครับ มีฝันกล้าแสดงออกอายกะเป็นกำลังใจให้ตัวบอกไงเขามักตัวสู่ต่อไปครับ ขอบคุณหลายๆ
คือเสียงแบบนี้ ผมชอบเพราะว่าเขาจะร้องเพลงได้หลายสไตล์ แต่ให้ไปฝึกการออกเสียงเพิ่ม ขอให้น้องโชคดีนะครับ พี่ชอบชอบเสียงแบบนี้
พี่น้องเศร้าอุดรธานีครับผมกับพี่น้องภาคอีสานครับผม กะ ซอยโหวตซอยเป็นกำลังใจให้ผมในเรื่องครับผม ไอ ดี สิบสองครับผมขอบคุณครับ